ช่วง Doctor Talk สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบางมด สุขภาพดีบางมดช่วยได้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Bangmod Beauty วาไรตี้ออนไลน์ที่จะทำให้คุณสวยในแบบของคุณค่ะ สัปดาห์นี้แพรจะพาทุกคนมาเจาะลึกกับศัลยกรรมดึงหน้า Modern Facelift กับนายแพทย์ธนัญชัยอัสดามงคล แพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่งศูนย์ศัลยกรรมความงามโรงพยาบาลบางมด สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะแพรเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนต้องใฝ่ฝันที่จะมีหน้าที่แบบเด้งตึงไปตลอดถูกไหมคะ
ครับ
แต่ว่าบางทีเนี่ยการที่เราอายุมากขึ้นปัญหาหย่อนคล้อยเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ปัญหาผิวหนังหย่อนคล้อยในผู้สูงวัยเนี่ยมีวิธีแก้อย่างไรบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วมีหลายวิธีมากนะครับถ้าให้แบ่งคร่าวๆอาจจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะฮะกลุ่มแรกก็คือเป็น
ค่ะ
non surgery คือการทำให้ใบหน้าดูอ่อนเยาว์ลงโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะฮะกับอีกกลุ่มนึงคือการผ่าตัดศัลยกรรมดึงหน้าเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดความหย่อนคล้อยยังไม่มากนะครับเราต้องการแก้ไขเพียงเล็กๆน้อยๆเราอาจจะทำในวิธีที่ไม่ต้องผ่าตัดได้นะครับเช่นการใช้โบท็อกซ์นะฮะการใช้ฟิลเลอร์การร้อยไหมหรือแม้กระทั่งการเลเซอร์ผิวหน้าต่างๆอันนี้คือ
ค่ะ ค่ะ
แบบไม่ผ่าตัดนะฮะแต่ถ้าเกิดความหย่อนคล้อยเรามากแล้วหรือเราต้องการผลลัพธ์ที่ค่อนข้างจะถาวรอยู่นานขึ้นหรือว่าแก้ไขปัญหาที่เยอะๆหย่อนคล้อยมากๆเนี่ยก็จะ shift มาเป็นการผ่าตัดคือการทำศัลยกรรมดึงหน้านะครับดังนั้นเนี่ยคนไข้ต้องอยู่ที่ความต้องการเราด้วยว่าต้องการมากน้อยขนาดไหนแล้วก็อยู่ที่โครงหน้าเราว่ามีความหย่อนคล้อยมากแค่ไหนควรจะผ่าตัดหรือยังหรือว่ายังใช้วิธียังไม่ต้องผ่าตัดได้อันนี้ก็ดูเป็นคนๆไป
ค่ะ ค่ะ แล้วคราวนี้การตรวจความหย่อนคล้อยล่ะคะว่าเอ๊ะนี่หย่อนแล้วหรือยังวิธีตรวจเป็นยังไงคะ
สำคัญมากเลยนะครับตามหลักการแพทย์เนี่ยใบหน้าเราจะมีอยู่ห้าชั้นเลยนะครับ
ค่ะ
ทุกชั้นเนี่ยเวลาอายุมากขึ้นจะเกิดความหย่อนคล้อยของทุกๆชั้นเลยดังนั้นเวลาเราตรวจผิวหน้าเนี่ยเราต้องใช้อาศัยการตรวจในทุกชั้นเลยนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชั้นผิวหนังกับชั้นกล้ามเนื้อนะฮะชั้นกล้ามเนื้อเนี่ยเขาเรียกว่าชั้น
ค่ะ อืม
สแมส ฮะเวลาเราตรวจวิเคราะห์ว่าความหย่อนคล้อยอยู่ที่ระดับไหนนะครับเราจะแบ่งเขาเรียกว่าการ
ค่ะ
grading นะครับซึ่งก็มีหลายตำรามากแต่ว่าโดยคร่าวๆเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสี่บริเวณแล้วก็เป็นสี่เกรดนะฮะสี่บริเวณคือบริเวณหน้าผากในส่วนที่หนึ่งนะบริเวณใบหน้าส่วนบนคือรอบดวงตาคิ้วโหนกแก้มในส่วนที่สองส่วนที่สามคือบริเวณใบหน้าส่วนล่างก็คือพวกร่องแก้มร่องน้ำหนักนะฮะพวกเหนียงบริเวณคางนะฮะแล้วก็ส่วนที่สี่คือคอ
ค่ะ ค่ะ
เราแบ่งเป็นสี่ area นะฮะแล้วก็จะมีการตรวจแต่ละ area เนี่ยว่ามีความหย่อนคล้อยเกรดหนึ่งถึงเกรดสี่เป็นระดับไหนนะฮะถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวอาจจะให้ทางโรงพยาบาลส่งรายละเอียดให้ได้ว่าวิธีตรวจประเมินตัวเองคร่าวๆก่อนนะครับว่าเป็นเกรดไหนนะฮะทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเรามีความหย่อนคล้อยในระดับที่เท่าไหร่นะมีข้อดีหลายอย่างนะฮะอันแรกเราก็จะรู้ได้ว่าเราควรจะต้องผ่าตัดหรือยังหรือว่าใช้วิธีไม่ผ่าตัดดีกว่ากันอันนี้อยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
grading นะอันที่สองเราจะรู้ว่าเราควรทำศัลยกรรมส่วนไหนนะฮะอย่างใบหน้าคนเราทั้งสี่ส่วนเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องหย่อนคล้อยหมดนะฮะบางคนหย่อนคล้อยส่วนล่างมากกว่าส่วนบนดังนั้นการทำศัลยกรรมก็ทำเฉพาะส่วนล่างได้แยกส่วนทำกันได้นะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันที่สามพอเรารู้ความหย่อนคล้อยนะฮะเวลาผ่าตัดของหมอเนี่ยหมอก็จะปรับตามความหย่อนคล้อยนะฮะอย่างเช่นสมมติว่าเราจะทำศัลยกรรมดึงหน้าเนี่ยหมอก็จะวิเคราะห์ก่อนว่าโอเคส่วนบนเนี่ยหย่อนระดับสามดังนั้นเราก็ดึงตึงเท่านี้ถ้าหย่อนระดับสี่เราก็ต้องดึงตึงมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันใช้ในการปรับในการผ่าตัดได้ด้วย
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นการตรวจความหย่อนคล้อยมีความสำคัญมากเลยนะฮะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้อายุประมาณเท่าไหร่คะที่เหมาะกับการดึงหน้า
โดยมากไม่มีตัวเลขที่แน่นอนนะฮะแต่โดยเฉลี่ยถ้าอายุ
ค่ะ
สี่สิบ ขึ้นเนี่ยผิวหนังจะเริ่มหย่อนคล้อยที่เห็นชัดแล้ว
อื ม
อายุที่คนมาทำศัลยกรรมดึงมากมากที่สุดนะฮะก็อยู่ในช่วงสมัยก่อนจะช่วง ห้าสิบถึงหกสิบ ปีนะฮะแต่สมัยนี้เนี่ยเทรนด์มันเปลี่ยนกลับมาละกลับมาช่วงอายุ
ค่ะ
สี่สิบถึงห้าสิบ เริ่มมีคนมาศัลยกรรมดึงหน้าเยอะขึ้นละสาเหตุก็เพราะว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนไปนะฮะเทคนิคการผ่าตัดเปลี่ยนไปคือทำแล้วเนี่ยมันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นแผลเล็กเจ็บน้อยหายเร็วเป็นธรรมชาติมากขึ้นอันนี้พอแผลผลลัพธ์มันดีขึ้นนะฮะคนก็นิยมมาทำในช่วงอายุที่น้อยลงเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ก็ผู้หญิงเราอะเนอะก็อยากสวย สี่สิบ ก็เริ่มทำเลยจ้าอะไรประมาณนี้นะคะ คุณหมอคะแล้วศัลยกรรมดึงหน้าเนี่ยเขาแก้ไขปัญหาตรงจุดใดได้บ้างคะ
ได้ทั้งหน้าเลยนะครับทั้งหน้าแล้วก็ทั้งลำคอเลยด้วยนะฮะอย่างที่หมอกล่าวไปนะฮะเวลาดึงหน้าเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสี่ส่วนนะฮะส่วนแรกคือหน้าผากเขามีการผ่าตัดเขาเรียกว่าการทำ forehead lift หรือว่าการดึงหน้าผากอันนี้ก็จะช่วยแก้ไขบริเวณร่องบริเวณหน้าผากนะครับแล้วก็เวลาเราขมวดคิ้วร่องระหว่างคิ้วนะฮะแล้วก็คิ้วที่ตกอันนี้จะอยู่ส่วนบนหมดเลยนะสามารถทำได้ด้วยการดึงหน้าผากนะถัดลงมาเขาเรียกว่าใบหน้าส่วนบนหรือบริเวณหางตานะฮะอันนี้เนี่ยสำหรับคนไข้ที่มีรอยตีนกาเยอะนะหางคิ้วหางตาตกนะฮะหรือว่าโหนกแก้มตกอันนี้ก็สามารถดึงหน้าส่วนบนเรียกว่าทำ
ค่ะ
upper face lift นะฮะหรือบางคนเรียกว่า temporal lift อันนี้ช่วยส่วนนี้ได้นะ
ค่ะ
ถัดลงมาส่วนที่สามก็คือใบหน้าส่วนล่างนะฮะก็จะพวกร่องแก้มร่องน้ำหมากนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าจาวนะฮะหรือว่า เจ โอดับเบิลยู
ค่ะ
แอล คือเหนียงบริเวณใต้คางนะฮะส่วนนี้ก็ดึงหน้าส่วนล่างได้
ค่ะ
สุดท้ายก็คือลำคอก็ดึงคอได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าประเมินว่าคนไข้หย่อนคล้อยส่วนไหนแล้วก็สามารถทำได้แต่ถ้าอายุมากแล้วมีความหย่อนคล้อยทุกส่วนนะฮะการทำศัลยกรรมทั้งดึงหน้าและดึงคอไปพร้อมกันก็จะได้ความเป็นธรรมชาติมากกว่านะฮะบางคนเนี่ยสนใจแต่ดึงหน้านะฮะแต่พอประสบการณ์หมอพอดึงหน้าตึงปุ๊บ
ค่ะ
ต้องกลับมาดึงคอด้วยเพราะว่ามันมันอยู่ในส่วนที่ติดกันนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำให้เป็นธรรมชาติก็ควรจะทำไปพร้อมกันนะฮะสำหรับความหย่อนคล้อยที่มากนะ
โอ้โห ค่ะ โอ้โห อันนี้พูดแล้วเห็นภาพจริงๆนะ บางคนหน้าตึงแต่ทำไมคอดูแบบย้อยๆ หรือบางคนแบบคอตึงมากแต่หน้าย้อยก็ไม่ใช่นะคะ ก็ทำพร้อมกันเนี่ยก็จะได้ผลที่ดูแบบเนียนดูแบบอุ๊ยไปทำมาแกดูธรรมชาตินะคะ ยังสาวนั่นเองเนาะ มาพูดถึงเรื่องเอ่อเทคนิคในการศัลยกรรมดึงหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ เทคนิคในปัจจุบันเนี่ยมีความแตกต่างจากในอดีตยังไงบ้างคะ
ต่างกันเยอะมากเลยนะครับที่เราเห็นได้ชัดเลยคือการดึง กล้ามเนื้อในชั้นลึกนะฮะการดึงหน้าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะดึงเฉพาะชั้นตื้นๆนะดึงเฉพาะผิวหนังกับชั้นไขมันใต้ผิวหนังเท่านั้นเองนะฮะ
อื ม ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยทำแล้วเนี่ยอาจจะอยู่ได้ สองถึงสาม ปีตกละนะฮะเนื่องจากว่ามันทำได้แค่ชั้นตื้นๆนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
อีกอันนี้ก็คือพอเราดึงชั้นตื้นอย่างเดียวมันดูไม่ธรรมชาตินะฮะเพราะว่าความหย่อนคล้อยจริงๆมันอยู่ในชั้นลึกด้วยในปัจจุบันเนี่ยทางการแพทย์เขาค้นพบแล้วว่าที่ใบหน้าหย่อนคล้อยจริงๆนอกจากชั้นผิวหนังแล้วจะมีชั้นที่เรียกว่า สแมส นะฮะ
ค่ะ
คือชั้นกล้ามเนื้อที่ลึกใต้ผิวหนังเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเราดึงชั้น สแมส ด้วยนะข้อดีของมันก็คือดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็การอยู่ที่ยาวนานมากขึ้นนะฮะจากที่ หนึ่งถึงสอง ปีคราวนี้ก็อยู่เป็น ห้า ปี สิบ ปีได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคือเทคนิคการผ่าตัดดีขึ้นนะฮะอันที่สองก็การผ่าตัดพอแพทย์ชำนาญก็ทำได้เร็วขึ้นนะฮะจากที่เมื่อก่อนเนี่ยผ่าตัดดึงทั้งหน้าทั้งคอนะใช้เวลาครึ่งวันนะฮะบางคนเกือบ้ทั้งวันเลย
ค่ะ โอ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เหลือแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงละทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอผ่าตัดได้เร็วนะฮะมันก็ช้ำน้อยนะฮะการพักฟื้นก็เร็วขึ้นจากที่เดิมเนี่ยหลังจากผ่าตัดดึงหน้าถ้าสมัยก่อนเนี่ยต้องใช้เวลาพักฟื้นเป็นเดือนเลยนะเดี๋ยวนี้ก็เหลือแค่
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็กลับมาใช้ชีวิตได้แล้ว
โอ้โห แล้วการดึงหน้าแบบ Modern Facelift นี่เป็นยังไงคะ
ครับคำว่า Modern Facelift ก็คือที่หมอบอกนะฮะอันแรกคือเทคนิคที่เปลี่ยนไป
อ่า
ดึงในชั้นลึกมากขึ้น
ค่ะ
อันที่สองสำคัญมากนะคือเราทำแยกส่วนได้นะครับ
โอเค
สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะทำบอกเขาบอกดึงหน้าเนี่ยคือเราต้องดึงหมดทั้งหน้าเลยทั้งหน้าทั้งคอเลยสมัยนี้เรารู้แล้วว่าความหย่อนคล้อยจริงๆมันแยกส่วนกัน
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราประเมินความหย่อนคล้อยเนี่ยเราก็จะเลือกได้ว่าเราควรจะทำส่วนไหนอันนี้พอเราทำได้ตรงปัญหาทำได้น้อยมันก็ปลอดภัยกว่าฉะนั้นของว่า Modern Facelift คือดึงหน้าสมัยใหม่เราแยกส่วนได้ฮะ
ค่ะ
เช่นอายุแค่สี่สิบเนี่ยเราแค่หย่อนคล้อยแค่ตาตกอย่างเดียวเราก็ไม่จำเป็นต้องดึงทั้งหน้านะฮะก็ดึงเฉพาะส่วนหางตาได้เป็นต้นนะฮะ
ค่ะ อ่า โอเค อย่างนี้นี่เองนะคะ คุณหมอคะ แล้วอย่างการดึงขมับยกคิ้วยกหางตาอะไรอย่างเงี้ย คือการศัลยกรรมเดียวกันหรือเปล่าคะ
ครับพวกนี้เป็นการทำศัลยกรรมอย่างเดียวกันหมดเลยนะครับภาษาแพทย์เรียกว่าการทำ
อ๋อ
temporal lift นะครับ
ค่ะ
หรือว่าเรียกว่าการทำ upper face lift นะฮะ
อืม
จริงๆเป็นการทำศัลยกรรมดึงหน้าที่คนทำเยอะที่สุดเลยนะครับเนื่องจากว่าความหย่อนคล้อยของบริเวณใบหน้านะครับเวลาเราเกิดขึ้นนะอย่างเช่นเริ่มอายุสี่สิบกว่าเนี่ยส่วนมากจะเกิดบริเวณหางตาก่อนนะฮะคือเริ่มหางตาตกมีรอยตีนกานะครับหางคิ้วตกอันนี้เป็นส่วนสำคัญฮะเพราะฉะนั้นการทำ
อ๋อค่ะ
temporal lift หรือบางคนเรียกว่าการดึงหางตาจะมีหลายชื่อมากนะฮะแต่เทคนิคเดียวกันก็คือการดึงเพื่อให้หางตาหางคิ้วแล้วก็รอยตีนกามันดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ส่วนที่สำคัญก็คือ รอบดวงตานะฮะที่พอมีอายุมันจะเปลี่ยนแปลงดังนั้นการทำศัลยกรรมอันนี้ก็ช่วยได้หลายอย่างเหมือนกันนะฮะ
มาพูดถึงข้อควรรู้ก่อนศัลยกรรมดึงหน้าดีกว่าสำหรับผู้สูงวัยเนี่ยควรจะพึงระวังหรือว่าควรจะตระหนักในเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับก็สุขภาพสำคัญสุดเลยนะครับคนไข้ที่อายุมากเนี่ยจริงๆสามารถทำศัลยกรรมได้ถ้าเกิดเขาไม่มีโรคประจำตัวนะครับแต่ถ้ามีโรคประจำตัวเนี่ยต้องบอกหมอก่อนนะฮะโรคประจำตัวบางอันคุมได้นะฮะเช่นความดันเบาหวานไขมันพวกนี้เราต้องคุมให้อยู่ในระดับที่ปกติก่อนนะฮะถึงจะผ่าตัดได้อันนี้ส่วนสำคัญก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะแล้วก็ก่อนผ่าตัดเนี่ยก็จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะต้องมีการตรวจเช็คร่างกายก่อนนะฮะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะดึงหน้าทั้งหมดนะฮะต้องดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์นะครับแล้วก็ต้องมีการตรวจร่างกายไม่ว่าจะเป็นการเช็คเลือดนะฮะตรวจเอ็กซเรย์ปอดนะฮะตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจดูความพร้อมก่อนที่จะผ่าตัดสำคัญที่สุดเลยนะ
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นนะคะก็แนะนำให้มาพบคุณหมอก่อนนะคะ ลองเข้ามาปรึกษาดูว่าตัวเองเนี่ยเหมาะสมหรือว่าสามารถที่จะดึงหน้าได้หรือเปล่านะคะ มาพูดถึงเรื่องคำถามกันบ้างดีกว่านะคะ มีคุณผู้ชมเนี่ยส่งคำถามเข้ามากันเยอะแยะมากมายเลย เข้าคำถามแรกกันเลยละกันนะคะ หากเคยฉีดฟิลเลอร์และโบท็อกมาก่อนเนี่ย แต่อยากดึงหน้าต้องรอนานขนาดไหนถึงจะสามารถทำได้คะ
ครับปกติโบท็อกกับฟิลเลอร์จะได้ผลชั่วคราวประมาณ หกถึงแปด เดือนนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นนะก็อยากให้รอเข้าที่ก่อนประมาณ หกถึงแปด เดือนได้นะครับที่สำคัญคือตัวโบท็อกเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อมันขยับได้น้อยดังนั้นเวลาที่หมอตรวจวิเคราะห์ก่อนผ่าตัดดึงหน้านะหมอต้องตรวจด้วยว่าความหย่อนคล้อยของกล้ามเนื้ออยู่ในระดับที่เท่าไหร่ถ้าเกิดมีฤทธิ์ของโบท็อกอยู่เนี่ยการตรวจความหย่อนคล้อยมันก็จะประเมินได้ไม่ชัดเจนมากนะฮะดังนั้นก็แนะนำให้รอสักหกเดือนก่อนนะฮะให้ฤทธิ์มันหายก่อนแล้วค่อยมาประเมินอีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ คำถามต่อมาค่ะคุณหมอคนนี้เขาบอกว่าเขาหมดความมั่นใจนะคะ เพราะว่าเป็นคนตาเศร้า ช่วงหางตาตกทั้งที่อายุไม่เยอะ
ครับ
หลายคนเนี่ยก็มาทักว่าหน้าตาดูง่วงนอนจังเลยนะคะแล้วก็ดูไม่สดใส ปัญหานี้เนี่ยสามารถแก้ไขอย่างไรบ้างคะ
ครับ สำหรับคนที่ดวงตาเศร้านะฮะอันนี้เป็นความรู้สึกนะฮะว่าตาเศร้าแต่จริงๆนะมักจะมีปัญหาอยู่สามส่วนนะฮะเราต้องมาวิเคราะห์กันว่าที่ดวงตาเศร้ามันเกิดจากส่วนไหนนะฮะส่วนแรกที่มักจะเป็นเลยก็คือหนังตาที่ตกมาด้านบนนะฮะถ้ามีหนังตาที่ตกมาปิดเยอะนะฮะทำให้เห็นตาดำได้น้อยอันนี้ก็จะดูตาเศร้าได้ถ้าเกิดมันเกิดจากปัญหานี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นหนังตาตกหรือว่าเป็นการที่กล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
ค่ะ
ลืมตาได้ไม่สุดนะฮะพวกนี้แก้ไขโดยการทำศัลยกรรมตาบนได้นะฮะเรียกว่าการทำ
ค่ะ
upper blepharoplasty ก็คือการทำตาสองชั้นตัดหนังตาที่เกินด้วยยกกระชับกล้ามเนื้อได้ด้วยอันนี้คือส่วนถ้าเกิดสมมติว่าตาเศร้าอยู่ที่ส่วนบนก็มาทำศัลยกรรมอันนี้นะฮะอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ตาเศร้าก็คือส่วนล่างนะฮะคือบางคนพออายุมากเนี่ยมีริ้วรอยด้านล่างนะฮะหรือว่ามีถุงใต้ตามากอันนี้ก็แก้ไขโดยการทำตาล่างนะฮะหรือว่าเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
lower blepharoplasty ได้นะส่วนสุดท้ายเลยนะครับที่เป็นกันเยอะก็คือหางตา
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าปัญหามันอยู่ที่หางตาตกหรือที่รอยตีนกาหางตาหางคิ้วตกอันนี้ก็ต้องทำศัลยกรรมดึงหน้าละเขาเรียกว่าทำ temple lift นะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นเวลาเราดูว่าตาเราเศร้านะฮะจริงๆต้องมาตรวจวิเคราะห์กับหมอก่อนนะครับว่าที่เราดูดวงตาเศร้าเนี่ยมันปัญหาเกิดจากส่วนไหนส่วนบนหนังตาด้านบนหรือด้านล่างหรือว่าตรงบริเวณหางตานะครับก็จะได้ แก้ไขได้ตรงปัญหา ถ้าเราวิเคราะห์ได้ถูกต้องแก้ไขได้ตรงปัญหามันถึงจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีนะครับ
โอเคค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ปัญหาตาเศร้าเนี่ยก็อาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ ยังไงก็แนะนำมาพบคุณหมอก่อนได้ค่ะ คำถามต่อมานะคะ คนนี้บอกว่าอายุ หกสิบห้า ปีแล้วนะคะ มีปัญหาร่องแก้มห้อยย้อย ช่วงคิ้วแล้วก็ตาหางตาตก ควรจะดึงใบหน้าส่วนไหนดีคะคุณหมอ
คนไข้โดยทั่วไปนะถ้าเริ่มอายุ ห้าสิบ ขึ้นนะฮะ ห้าสิบถึงหกสิบ เนี่ยจริงๆแล้วใบหน้าจะหย่อนคล้อยหมดทุกส่วนเลยนะฮะทั้งส่วนบนส่วนล่างแล้วก็ลำคอนะฮะที่คนไข้กล่าวมาเช่นว่ามีร่องแก้มนะฮะมีไขมันที่คล้อยอันนี้คือใบหน้าส่วนล่างนะ
อื ม ค่ะ
ส่วนที่บอกว่าหางตาตกนะฮะมีรอยตีนกาคือใบหน้าส่วนบนดังนั้นเนี่ยที่วิเคราะห์มาก็คือมีทั้งส่วนบนส่วนล่างแต่จริงๆแล้วถ้าอายุหกสิบแล้วจริงๆมันหย่อนคล้อยหมดทุกส่วนนะฮะ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ว่าเรา ต้องการส่วนไหนเป็นหลักนะฮะอยู่ที่การตรวจวิเคราะห์ด้วยว่าอยากจะทำส่วนไหนเป็นหลักแต่โดยมากถ้าเกิดคนไข้โรคประจำตัวไม่มีนะฮะต้องการทำให้เป็นธรรมชาติเลยพอมันหย่อนคล้อยทุกส่วนเราสามารถทำทุกส่วนพร้อมกันได้ในครั้งเดียวนะฮะก็จะได้ความเป็นธรรมชาติแล้วก็ศัลยกรรมรอบเดียวค่อนข้างจะ complete ได้นะฮะ
อ๋อ ก็คือถ้าเราค่อยๆทำทีละส่วนทีละส่วนเราอาจจะส่งกลับบ้านไปเราจะสงสัยว่า เอ๊ะ อุ๊ย ตรงนี้ยังไม่ตึงเลย จริงๆ ถ้าเราพอมีงบประมาณเนี่ย ก็สามารถทำได้หมดทั้งหน้าและคอทีเดียวเลยเนาะ
ครับอยู่ที่ความหย่อนคล้อยอย่างที่หมอบอกนะอย่าสมมติว่าอายุน้อยๆนะฮะเช่นแค่อายุสี่สิบอยากจะดึงหน้าเนี่ยจริงๆหมอก็จะตรวจว่าเราหย่อนส่วนไหนบางคนเนี่ยมันหย่อนแค่ส่วนบนก่อนเราก็ดึงส่วนบนก่อนคือถ้ามันยังหย่อนคล้อยไม่เต็มที่ก็จะแนะนำค่อยๆไล่ไปทีละส่วนทีละส่วนก็ดีกว่าแต่ถ้าอายุมากแล้วมันความหย่อนคล้อยเต็มที่หมดทุกส่วนแล้วก็จะแนะนำทำทีเดียวดังนั้นก็อยู่ที่ความหย่อนคล้อยแล้วก็อยู่ที่แต่ละคนเลยนะฮะเพราะว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยเหมาะสมอย่างไรนะ
ค่ะ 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 คำถามต่อมานะคะ บอกว่าผิวเป็นรอยขรุขระนะคะ เป็นผลจากฟิลเลอร์เนี่ย สามารถแก้ไขโดยการดึงหน้าได้ไหมคะ
การฉีดฟิลเลอร์มาเนี่ยจริงๆแล้วเวลาดึงหน้าก็ทำดึงหน้าได้นะฮะมันอยู่คนละชั้นกันนะฮะฟิลเลอร์เวลาฉีดเขาจะฉีดในชั้นผิวหนังแล้วก็ชั้นไขมันใต้ผิวหนังเป็นหลักนะฮะแต่เวลาเราดึงหน้าเนี่ยเราจะ
อืม ค่ะ
การยกกระชับกล้ามเนื้ออยู่ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็ผิวหนังหรือว่าไขมันที่เราตัดเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ที่บริเวณที่เราฉีดฟิลเลอร์เพราะมันจะอยู่ด้านข้างหมดนะฮะฟิลเลอร์ส่วนมากเขาจะฉีดตรงบริเวณกลางหน้าพวกร่องแก้มร่องน้ำตาต่างๆนะดังนั้นเนี่ยคนที่ฉีดฟิลเลอร์มาก็สามารถทำศัลยกรรมดึงหน้าได้แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าส่วนมากจะไม่สามารถจะเลาะเอาฟิลเลอร์ออกได้
ค่ะ อ
นะฮะเพืราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะยังยัง
ม
อาจจะคลำได้เป็นก้อนหรือแข็งๆของฟิลเลอร์อยู่ได้นะฮะแต่ว่าการทำศัลยกรรมดึงหน้าไม่ได้กระทบกับตัวฟิลเลอร์นะครับสามารถทำร่วมกันได้หรือว่าเคยฉีดฟิลเลอร์มาแล้วก็ทำได้นะเพียงแต่ว่าการเลาะฟิลเลอร์นี่จะลำบากส่วนมากทางการแพทย์ไม่ค่อยทำนะฮะเนื่องจากว่าฟิลเลอร์เวลาเราฉีดเข้าไปแล้วนะฮะมันจะซึมอยู่ในทุกชั้นของผิวหนังเลยดังนั้นเราไม่สามารถไปเลาะออกได้ถ้าเลาะออกได้เนี่ยผิวหนังก็จะยิ่งตะปุ่มตะปำ
ค่ะ
ยิ่งไม่เรียบเข้าไปใหญ่นะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะคะ
ครับ
ก็เชื่อว่าวันนี้นะคะ คุณหมอก็น่าจะได้ตอบคำถามแล้วก็ข้อสงสัยของคุณผู้ชมทางบ้านได้อย่างครบถ้วนนะคะ วันนี้ขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
สำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือว่าคำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของศัลยกรรม สามารถ inbox แฟนเพจนะคะ หรือว่า ไลน์ Official มาได้ที่ศูนย์ศัลยกรรมความงามโรงพยาบาลบางมดได้เลยค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เรากลับมาพูดคุยกับคุณครีมชลิตา นักแสดงอิสระนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยมียอดติดตามใน TikTok สูงถึง เจ็ดหมื่น คนกับการทำศัลยกรรมหน้าอกครั้งแรกค่ะ
ช่วง Guest Talk สนับสนุนโดย ศูนย์ศัลยกรรมความงาม โรงพยาบาลบางมด แผลเล็กเจ็บน้อย หายเร็ว เป็นธรรมชาติ มั่นใจยิ่งกว่าที่โรงพยาบาลบางมด
คุณผู้ชมคะ รูปร่างหน้าตาเนี่ยถือเป็นองค์ประกอบสำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่ทำงานในวงการบันเทิงนะคะ เช่นเดียวกับน้องคนนี้ค่ะ น้องครีมชลิตาเอี่ยมสะอาดนะคะ ที่เป็นทั้งนางแบบโฆษณา เป็นทั้งนักแสดงอิสระนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเขาเนี่ยก็เคยมีปัญหาในเรื่องรูปร่างมาก่อน จนถึงขั้นนะคะ ตัดสินใจทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยกับน้องครีมกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องครีม
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้น้องครีมช่วยแนะนำตัวแล้วก็อัปเดตผลงานช่องทางที่ติดต่อได้ก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ครีมนะคะ ชาลิตาเอี่ยมสะอาดค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็นักแสดงอิสระนะคะ ผลงานที่ผ่านมาก็จะมีโฆษณาเถ้าแก่น้อยนะคะ แล้วก็ เอ็ม วี เพลงต่างๆนะคะ เช่นเพลงแฟนไม่มีค่ะ ก็ติดตามได้ทาง Instagram ครีม underscore ชาลิตาค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่ามีผลงานมากมายเลย แต่ก็แอบน่าสงสัยว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำงานมาตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหม แล้วอุปสรรคของร่างกายของเราคืออะไรคะ
ประเด็นหลักเลยก็คือหน้าอกค่ะ เพราะว่าแน่นอนว่าเราอยู่ในวงการนี้มันก็ต้องมีชุดที่ต้องให้ใส่ในหลากหลายรูปแบบใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นชุดที่เป็นแนวเซ็กซี่ค่ะ เพราะว่าครีมเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะได้งานที่เป็นแนวเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็น
ค่ะ อ่าค่ะ
character นั้น แล้วด้วยความที่เราไม่มีหน้าอกเนี่ยมันก็จะแบบไม่มั่นใจอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ซึ่งจริงๆการทำงานในวงการบันเทิงเนี่ย เราเนี่ยไม่สามารถเลือกได้อยู่แล้วเนอะว่าเราจะต้องใส่ชุดไหน เราก็ต้องมีความพร้อมที่จะใส่ชุดที่เขาอยากจะให้เราใส่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่ะแล้วเราได้ศึกษาหาข้อมูลมาจากไหนบ้าง แล้วก็นานไหมกว่าจะตัดสินใจทำอะคะ
ครีมหาข้อมูลมานานมากค่ะ ก็หาจากทั้งในเน็ต หาจากทั้งถามคนใกล้ตัว ถามเพื่อน ถามพี่สาวอะไรเงี้ย คนที่เคยมีประสบการณ์เสริมหน้าอกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็หามาประมาณสองปีเลยค่ะ
โอ
ก็จะตัดสินใจได้
้ แล้วอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจได้ที่จะมาทำที่โรงพยาบาลบางมดคะ
ก็คืออย่างแรกเลยก็คือประสบการณ์ของทางโรงพยาบาลค่ะ เพราะว่า
อืม
ทางโรงพยาบาลเขามีประสบการณ์มามากกว่า สามสิบ ปีเลยค่ะ แล้วก็
ค่ะ
นอกจากนี้ก็คือที่เป็นประเด็นหลักที่ทำให้ครีมตัดสินใจเลือกโรงพยาบาลนี้ก็เพราะว่า เทคนิคการผ่าตัดของเขาค่ะ
อ่า
เขาจะเป็นเทคนิคแบบ Modern Breast ค่ะ จะนำ
ค่ะ
เทคนิคต่างๆที่เอ่อเป็นเทคนิคทันสมัยของการผ่าตัดเสริมหน้าอกอะค่ะ มารวมไว้ด้วยกันค่ะทำให้ได้รูปทรงที่สวยงามเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
อืม
ปลอดภัยระยะยาวค่ะ
ค่ะ แล้วก่อนที่จะตัดสินใจมาทำที่นี่เนี่ย เราได้มาพบคุณหมอก่อน แล้วเอากลับไปนอนคิด หรือว่าเราหาข้อมูลปุ๊บ โอเคมาเลยทำที่นี่เลย
ก็ด้วยความที่หาข้อมูลมาสองปีแล้วเราก็
อ๋อ
ตัดสินใจทำเลยค่ะ
มั่นใจแล้วเนอะว่าต้องทำที่นี่
ใช่
แอบถามกันหน่อยดีกว่า ไม่รู้จะอยากบอกหรือเปล่า ก่อนที่จะทำหน้าอกเนี่ย ขนาดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
คับ A เลยค่ะแบบ A เลยแบบใส่ใส่ใส่เสื้อใน
อ่าฮะ
A สามสองยังหลวมเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอเค แล้วที่เราเลือกทำเนี่ยขนาดอยู่ที่เท่าไหร่
ขนาด สองร้อยเก้าสิบห้าซีซีค่ะ ก็จะ up cup เป็น
จริงๆ
cup C สามสิบสองเลยค่ะ
อืม โอ้ก็ขึ้นไปถึงสามสิบสองเลยเนาะ
ใช่ ค่ะ
แล้วตอนแรกเนี่ยเราคิดเองว่าเราอยากจะทำขนาดนี้อยู่แล้ว หรือว่ามีตัวเลขในใจไหม แล้วพอมาปรึกษาคุณหมอแล้วมาเปลี่ยนใจอ่ะ
ตอนแรกก็มีบ้างค่ะ แต่ก็ไม่ได้ fix ขนาดที่จะต้องเป็นซีซีเท่าไหร่ซีซีนั้นอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้อยากได้แบบขนาดที่ใหญ่มากตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราก็บือกคุณหมอไปว่าเอ้ยเราอยากได้แบบเป็นธรรมชาตินะแบบดูมีน้ำมีนวลขึ้นใส่เสื้อผ้าสวยขึ้นมั่นใจขึ้นแต่แบบไม่ได้อยากได้ใหญ่จนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ ม ค่ะ โอเค
แล้วคุณหมอก็เลยแนะนำว่าอืมสรีระแบบนี้แบบเนี้ยควรจะเลือกเป็นขนาดสองร้อยเก้าสิบห้าซีซีค่ะ
อืม ก็น่าจะเหมาะสมกับตัวเราเนาะ คุณผู้ชมดูสิ สวยมากๆ ดูแบบหุ่นดีนะคะ มีน้ำมีนวลสมสัดส่วนมากๆเลยเนาะ เห็นว่าตอนนี้เนี่ยน้องครีมอายุ สิบเก้า ปีเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
แล้วเราแบบได้ปรึกษาผู้ปกครองก่อนไหม แล้วเขาแบบเห็นด้วยหรือว่าคัดค้านยังไงไหมอะ
ปรึกษาค่ะเรื่องนี้ต้องปรึกษาแน่นอนค่ะแต่ว่าด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยทำงานในสายงานเนี้ยค่ะเขาก็เลยแบบ
อืม อ่า
ไม่ได้ว่าอะไรถ้าเรามั่นใจขึ้นมีโอกาสได้งานมากขึ้นอะไรอย่างนี้เขาก็สนับสนุนค่ะ
อืม อืม ก็เป็นเรื่องของความมั่นใจด้วย มันก็ช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพของเรา แอบเห็นว่าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยที่เมืองจีนเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง คนจีนเขานิยมทำศัลยกรรมอะไรกันมากน้อยแค่ไหนอ่ะ
โหถ้าในยุคนี้ต้องบอกเลยว่าทางที่ประเทศจีนเขาเนี่ยนิยมมากค่ะเป็นอะไรที่แบบนิยมมากแต่ว่าราคาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงค่ะเพราะว่ายิ่งนิยมเขาก็จะยิ่งแข่งขันกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ ค่ะ อ๋อ ต้องชวนเพื่อนมาทำที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะนี่ก็แอบแอบโฆษณาไปแล้วบ้างนิดนึงแบบโพสต์รูปไปในวีแชทเอ้ยเพื่อนทักเอ้ยไปทำอะไรมาก็โฆษณาไปแล้วค่ะ
<laughs> อ๋อ โอเค แล้วหลังทำเป็นยังไงบ้าง เช่น อ่า รู้สึกเจ็บ รู้สึกปวดอะไรบ้างไหมคะ
ส่วนตัวครีมนี่ไม่รู้สึกเจ็บขนาดนั้นค่ะเพราะว่าเหมือนได้ยินบางคนบอกมาว่าการเสริมหน้าอกเนี่ยเจ็บเหมือนโดนรถสิบล้อทับเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวนี่คิดว่าแบบไม่ได้ขนาดนั้นค่ะมันก็ต้องมีเจ็บเล็กน้อยบ้างอยู่แล้วเป็นเอฟเฟกต์จากการผ่าตัดนะเนาะแต่แบบ
อืม ค่ะ
ไม่ได้เจ็บจนแบบทำอะไรไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติค่ะ
อืม แอบเห็นว่าแค่หนึ่งสัปดาห์ก็สามารถเริ่มงานถ่ายแบบได้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
เฮ้ยง่ายขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะบอกเลยว่าแบบถ้าเทคนิคดีอะไรมันก็แบบมันก็ดีไปหมดค่ะ
อื มเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะ นั่งคุยกับน้องครีมมาก็แบบรับรู้ได้เลยว่าเธอมั่นใจมากขึ้นเนาะแล้วก็แบบมีความสุขกับการที่มีหน้าอกที่ได้รูปแล้วก็ทรงสวยนะ
ใช่ค่ะ
อยากให้น้องครีมนะคะ ช่วยฝากอะไรถึงสาวๆทางบ้านหน่อยดีกว่าเพราะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยโอ้โหลังเลมากๆว่าจะตัดสินใจทำหน้าอกดีไหมอ่ะมีเอ่อข้อควรระวังหรือว่าคำแนะนำอะไรบ้างคะ
ถ้าจะแนะนำก็คืออยากแนะนำอย่างแรกเลยคือความปลอดภัยค่ะไม่ว่าเราจะอยากสวยแค่ไหนแต่ว่าถ้าแบบเออเขาเรียกอะไร
อืม
budget เราไม่ได้เพียงพอแล้วแบบไปเลือกเอาที่แบบ ราคาถูกแต่ไม่ปลอดภัยเนี่ยมันก็ไม่ได้ค่ะเราก็ต้องเอ้ยลงทุนเก็บเงินอีกหน่อยเพิ่ม
อืม
budget ขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
ค่ะก็น้องครีมได้ฝากเอาไว้นะคะ ว่าอยากให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องครีมมากเลยที่มาแชร์ประสบการณ์นะคะ การศัลยกรรมเสริมหน้าอกครั้งแรกกันค่ะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้า Beauty Talk นะคะ พบกับน้องจูนคนเดิมที่จะมาบอกเคล็ดลับการดูแลผิวรอบดวงตาให้สดใสกันค่ะ
ช่วง Beauty Talk สนับสนุนโดย โครงการสวยด้วยใจกับโรงพยาบาลบางมด
สวัสดีค่ะ พบกับช่วง Beauty Talk สำหรับสาวๆ ที่บอกลากำจัดถุงใต้ตาเรียบร้อยแล้ว วันนี้เรามีเคล็ดลับในการดูแลผิวรอบดวงตาให้ดูสดใสอยู่เสมอ คลิปนี้สาวๆ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ ไปชมกัน หนึ่ง หลีกเลี่ยงการขยี้ตาหรือถูตาแรงๆ เนื่องจากเป็นการทำร้ายผิวบริเวณรอบดวงตา และบริเวณผิวรอบดวงตานั้นเป็นผิวที่บอบบางมากค่ะ สอง พักผ่อนให้เพียงพอ หลับให้สนิท เพราะจะช่วยให้ระบบในร่างกายฟื้นตัว ผิวก็จะสดใสเปล่งปลั่งได้ด้วยจากการนอนค่ะ สาม ทานอาหารที่มีวิตามินซี หรือสารต้านอนุมูลอิสระ เพื่อช่วยให้ผิวสดใส ผิวกระชับมากยิ่งขึ้น ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มีคุณสมบัติช่วยบำรุงรอบดวงตา และปกป้องผิวให้ดูสดใสค่ะ สี่ สำหรับสาวๆ ที่มีมาสก์ใต้ตาอยู่แล้ว ก็สามารถนำไปแช่เย็นก่อนมาสก์ได้นะคะ สามารถฟื้นคืนรอบดวงตาให้ดูสดใสสดชื่นขึ้นได้ ห้า ทาไอครีมบำรุงเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวรอบดวงตา ชะลอการเกิดริ้วรอยได้ดี เพียงขั้นตอนง่ายๆเท่านี้ คุณก็จะสวยมั่นใจในแบบของคุณ สำหรับวันนี้ทริคสูตรมาร์กหน้าง่ายๆ ที่ใครก็ทำเองได้ ไปชมกันเลยนะคะ ส่วนประกอบในสูตรมาร์กหน้า อะโวคาโดครึ่งลูก น้ำมันมะพร้าวหนึ่งช้อนชา น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นใช้ช้อนส้อมบดอะโวคาโด น้ำมะพร้าว และน้ำผึ้งจนได้เนื้อเนียนเป็นครีม จากนั้นนำมามาร์กหน้า สิบถึงสิบห้า นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด สูตรมาร์กหน้าด้วยอะโวคาโดจะช่วยให้ผิวของคุณมีความชุ่มชื้นมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีส่วนประกอบของวิตามินอ ี แร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยบำรุงผิวให้เปล่งปลั่งได้ค่ะ
สำหรับวันนี้เชื่อว่าสาวๆ คงจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะสำหรับตอนหน้าใครที่มีปัญหาชั้นตา หรือว่าถุงใต้ตาเนี่ยห้ามพลาดเลยกับศัลยกรรมตานะคะ โดยเทคนิคซ่อนแผลค่ะ ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อได้ทางช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ วันนี้แพรต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆ โรงพยาบาล Bangmod วันนี้แพรลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ